เดินเข้าไปต่อยแต่ว่าโดนหรือเปล่า จังหวะนี้แหละครับ โอ้ย
โอ้โห
ยกที่ห้า
โอ้โห
ยกห้าด้วยครับ
แล้ว
เตะ
น่าจะเป็นก้านคอด้วยนะครับ
โดนตรงไหนคุณชัยทัศน์
เตะซ้าย
เข้า
เตะซ้ายเข้าไม่ก้านคอก็
ก็ถือครับถ้าเลยไหลขึ้นไปถือว่าเป็นก้านคอแล้วนะ
เดี๋ยวดู
เดี๋ยวเรามี
ครับ
ภาพช้า
นี่ครับ
เปี้ยงโอ้โหย
ก้านคอครับ
โอ้ แบบนี้
ปัง หลับกลางอากาศครับเพชรนาคา
โอ้ชัดเจนฮะ
ก้านคอชัดๆครับ
ยกที่ห้า สี่สิบสี่
ดูนะครับ ปัง น้ำบานเลยครับ
โอ้โห
สี่สิบสี่วินาทีครับของยกสุดท้ายเพราะฉะนั้น
แข้งนี้ครับหลังเท้าแข้งนี้มีมูลค่าหนึ่งแสนบาทครับ เดินขู่แล้วครับทองพูนเดินขู่
อ่า เอามาสู่ช่วงปลายยกสุดท้าย
เหนือเพชรก็ไม่เล่นด้วยนะครับรอจังหวะฉาบฉวย นี่แหละครับรอ
โอ้
โอ้ยังมี
จังหวะฉาบฉวย
ยังมีพลังหมัดอยู่ครับเหนือเพชร
ทองพูนเนี่ยปล่อยให้ต่อยเลยนะครับ
ทองพูนช้าลงไปนะครับ
เรียกว่าไม่บังเลยฮะตอนนี้ช้าลงไปแล้ว
ทองพูนไม่ช้าลงไปครับดูครับ
เอ้า
อ่าดูแล้ว
แม่ ไปหยุดเอาดื้อๆ
ดูนะครับ
โอ
เอ้า
้
ยกสุดท้ายครับ
โอ้เป็น
ก้านคอครับ
ก้านคอเลยนะ
ก้านคอยกสุดท้าย เหนือเพชรคนเหนือดวง
ขวานะ
ดูนะครับหนึ่งแสนบาทนะครับ
ครับ
มูลค่าหนึ่งแสนบาทเตะก้านคอยกสุดท้ายหนึ่งแสนบาทครับ
แจ็คแจ็คพอตแตกครับ
นี่แหละครับ
โอ้โห
หัวใจนักสู้สักอย่างนะครับ
หน้าที่ทองจริงๆครับดอกนี้ฮะ
ก้านคอมายกสุดท้ายครับ ดูนะครับศอกก่อนครับ เหตุเกิดจาก ทองพูนเดินไม่เดินไม่หมดนะครับเดินไม่สะดุดนะครับ
ตกทั้งคู่ยกที่ห้ายกสุดท้าย
ชิงดำแล้วครับเอาแล้วครับ
มุมแดงชัยราชน้ำเงินวุฒิชัย
ต้องถือว่าเป็นมวยชิงดำครับคู่นี้
ชิงกันเข้าไป
โอ้ย
ก้านคอเลยครับ
หลับเลย ตาค้างครับ
ก้านคอนะครับ
ก้านคอครับมีรางวัลพิเศษยกห้าด้วย
ลูกเตะก้านคอครับ โดนเต็มเต็ม
โอ้แจ็คพอตครับ
วุฒิชัยพลาดนะครับเดี๋ยวจะจะได้ชมภาพช้า
น็อกยกห้า
ครับ
เตะก้านคอ
หนึ่งแสนครับ
โอ้โห
เงินรางวัลจะได้หนึ่งแสนนะครับสำหรับแบบนี้
นี่แจ็คพอตแตก
เป็น เป็นความ
เฉพาะลูกก้านคอห้าหมื่น
น็อกยกห้า
อีกห้าหมื่นครับหลับเลยครับโอ้เทคนิค เทคนิคขอดูช็อตเด็ดเจ็ดสีครับมาแล้วครับดูครับปั้ง เอาแข้งนะครับใช้แข้งฟาดเข้าไป ปั้งเนี่ยครับโดนเต็มๆครับวุฒิชัย ไม่ทันระวังตัวครับเป็นวินาทีแรกของยกยกที่ห้าเลยครับดูนะครับขวาตก เข้าเลยครับ ด้วยแข้งครับ โอ้โห